โอเคครับผมวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยโบ อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะผมก็อยากรู้ว่ามีนางแรงไหมครับ วันนี้เราก็จะไป ทริปเขื่อนอุบลรัตน์นะครับทุกคน ไปแล้วไปรุ่นชงเชงพี่สจไป อาแล้วเชียวอาเชียว มาแต่ตอนใดนะครับ
อะไรวะครับ
มาแต่ตอนใดเนี่ย
มาโอ้มาหอดตีหาแล้ว
โอ้
หาเนี่ยเด้อ
ว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มาจากไหนเนี่ย
มาแต่บ้านฝางนะครับ
อ๋อบ้านฝาง
ครับ
เยส เอาอ่ะเฮ้ยนี่น้องมาจากบ้านฝางอันนี้น้องมาจากจันทบุรีนะเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวว่าพี่
ใช่มันจะมาแดกพี่ป่ะ
<laughs> โอ้ย โอเคครับผมวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยโบ อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะผมก็อยากรู้ว่ามีนางแรงไหมครับ วันนี้เราก็จะไป ทริปเขื่อนอุบลรัตน์นะครับทุกคน ไปแล้วไปรุ่นชงเชง <laughs> ไปรุ่นชงเชงอัดสองว่ะ วันนี้เราก็จะไปวันนี้เราก็จะไปทริปพี่โกนิวจัดว่าเด็ดกันนะทุกคนแล้วก็กับพี่สจ NO.1 นะครับทุกคน ก็ เขาน่าจะออกประมาณเที่ยงนะทุกคนแต่ว่าเราตอนนี้เราหาเติมน้ำมันรอพี่เขาก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะเจอพี่เขาไหมนะทุกคนแต่ว่า วันนี้เราไปไม่เยอะนะคนไป2 คันพอไปแบบ ไปเงียบๆพอนะทุกคนนะเดี๋ยวได้เก็บเห็ดเดียวครับ ก็ทริปนี้ขอไม่เก็บเห็ดแล้วกันนะครับทุกคนนะขับขี่ปลอดภัยไม่เก็บเห็ด ตอนนี้เราก็ น้ำมันก็จะหมดแล้วเดี๋ยวอ๋อผู้สาว เดี๋ยวเราก็จะไปวิ่งหาปั๊มที่เติมน้ำมันกันเลยทุกคน ปั๊มน่าอยู่ไกลนะทุกคนอีกประมาณไกลอยู่แต่ว่าน้ำมันเรามี3 ขีดมันก็น่าจะถึงอยู่แหละทุกคนนะ ก็มีอีกกลุ่มรอเราอยู่ปั๊ม บางจากนะทุกคนบ้านทุ่ม วันนี้รถเยอะจัดเลย ก็ เราก็จะไปเติม E85 นะทุกคนเพราะไล่ไป E85 แล้วเดี๋ยวผมตัดไปตรงที่ไปถึงปั๊มเลยแล้วกันนะทุกคนไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง ใต้สะพานอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน น่าจะทางเลี่ยงเมืองนะทุกคนนะ เอา นี่แหละทุกคนเวลาไปทริปนี่แหละรถมีปัญหาตลอดเลย เวลาขับอยู่บ้านหรือว่าขับ ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยรถไม่มีปัญหาเวลาไปทริป เมื่อกี้ดับอ่ะทุกคนนึกว่าแบบว่า ริมจานไฟแตกแล้วคุมสตาร์ทตั้งนานนะ ยันอยู่3 ครั้งอ่ะทุกคนยัน4 ครั้ง5 ครั้งเนาะ บ่ติดอ่ะ งึดหลาย วันนี้ยิ่งมาคันเดียวซะด้วยถ้าพังนี้ ใครจะยันกลับก็ไม่รู้ แต่ว่า เห็นน่าจะเป็นรถพี่ช้างนะคนเนี่ยรอบมันลงช้าทุกคน เห็นรถพี่ช้างอยู่ในปั๊มอ่ะทุกคน โอ้โหคันเร่งเหมือนจะคันเร่งค้างแต่ว่าที่จริงมันไม่ได้ค้างหรอก แต่ว่ามันเร่งนิดนึงอะ โอ้โห มาถ่ายโดนหรือวะ ฮะ มากับเด็กหน่อยผู้หนึ่ง อ๋อที่แรกมาผู้เดียวดิ
เอานับพ่อกันเลยต้องกัน
แม่นไอ้ ว่าคือคันหน่อยๆแต่ว่า อันนี้ก็บ่มีหางปลาก็บ่มี โอ้แม่นอันนี้รุดตัวเนี่ย พอมันตัวแนวหลุด ไปยังครับไปครับ แม่นครับว่าจะไปขี่เหรียญน้ำเนี่ยครับ เอ๊ะเป็นรถพี่สาวจอไป เอ้า พี่อาร์มนักชิวแต่นะ อาร์มนักชิวแต่นะ แม่น ไปหาเขาบ่
รถคือจัง รถคือจังคุ้นๆอยู่เด้แต่ว่า
ไปหาเขาบ่ลองไปหาเขาบ่
เฮารู้จักไผบ่กัน
ก็ผมว่าสนิทกันกับเพื่อนเหรอไปจอดข้างหุ่นปะมันไกล จอดนี่ไร โอ้มีแต่แรงๆเว้ย <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มบางจากเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้เติมน้ำมันแล้วนะครับทุกคนก็อยู่กับพวกพี่สจ น้ำมันเต็มถังมานี่ เต็มโอ้ครับมีสตาร์ทมือนี่ทืดทีเดียวเลย เยลโล่มีแต่รถ พวกพี่สองจังหวะนะทุกคน แต่ไม่รู้จักพวกพี่เขาหรอกทุกคน พวกเรารถพี่สจ โคตรเท่นะ คันเฉียวเฉียวเอีย ข้าบังลมนั้นเป็นตะแรงว่ะ สีน้ำเงิน เพื่อนออกรถง่ายบัว ห่อนเลยดิ คนเยอะจัดเลยทุกคน เดี๋ยวถ้าออกรถไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับทุกคนไป ว้าอาร์มนักชิวอ่ะ อาร์มนักชิวอาร์มนักชิว มาแต่ตอนใดนะครับ
อะไรครับ
มาแต่ตอนใดเนี่ย
มาโอ้มาฮอดหาแล้ว
โอ้
หาได้เด้อ
ว่า โอ้ โอ้มีแต่แรงๆเนาะ โอ้มีแต่แรงๆอ่ะ <laughs> อ๋อเรียบร้อยอ่ะ โอ้ โอ้ ไฟเขียวอ่ะ เอา ดับใช่ปะ พี่แบงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มาจากไหนเนี่ย
มาแต่บ้านฝางนะครับ
อ๋อบ้านฝาง
ครับ
เยส เอาอ่ะเฮ้ยนี่น้องมาจากบ้านฝางอันนี้น้องมาจากจันทบุรีนะเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ อ๋ออย่าว่าพี่
ใช่มันจะมาแดกพี่ป่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยรถมันห้าว
ลูกเท่าไหร่เนี่ยพี่
ครับ
เท่าไหร่นะครับคันนี้
อันไหนครับ
คันนี้ครับ
66 ชัก 7หมดเลยครับ
โอ้
เพราะว่าทำไปทริปเชียงใหม่ จะไปบวกกับพวกรุ่นใหญ่เขาหน่อย
ครับ
มันต้องตรงกติกา
<laughs>
เฮ้ย รีบไปไหน ฝั่งนี้ยังไม่ออกเลย เฮ้ยไม่ได้เหรอ
โอ้อย่างสุดว่ะ ขอออกก่อนได้ไหมพี่ออกก่อนออกก่อน โอ้ย โอ้ตามไม่ทันเหรอ โอ้ยไปไวพูด <laughs> โอ้โคตรแรงครับ ไปแล้ว โอ้ยรถ โอ้โห ทำไมหลุดอ่ะ
ก็งงเลย
จบแล้ว คันนี้ลูกเท่าไหร่นะพี่
โอ้โหแค่เก็บ หัวจะเฮ็ดเลี้ยวมือวัด
สตาร์ทมือได้ไหมนี่พี่ สตาร์ทมือได้ไหมครับ
ก็ไอ้ต่อสตาร์ทมือมา
ของผมมันสตาร์ทไม่ไปไม่ได้ต้องเฮ็ดจังไหนวะ
ซื้อได้พี่แบงค์
ได้ผมมันใหญ่อยู่พี่แต่ว่าแบตต้องใช้เป็นแบตยังไงพี่
พี่ น้ำมัน
เจอคนจบแล้ว
ดันออกไปแล้วบางจาก
ปากทางแรงน้อยพี่ ครับ
อยู่ตรงซีเคนะพี่ ข้ามมาแล้วพี่
อยู่หน้าโรงงานซีเคพอดีพี่ตรงไปนิดนึง
โอเคครับโอเคครับ
สตาร์ทไม่ติดเลยแต่พี่
ถ้ายำน่ะติด แต่ว่าสตาร์ท ที่ก็เป็น
ครับเจอกันเจอกัน อ๋อควรดอก โอ้โหควรดอก โอ้โหโดนทิ้งว่ะทุกคนเพื่อนหายหมดว่ะ <laughs> จบแล้ว จบเลย จบกัน